มาแล้วเป็นบนมาแล้ว
เบ๊นโบ๊ทมาแล้วครับ
<laughs>
เป็นโบ๊ทเป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วล่ะ
และเป็นเพื่อนกันทุกคนจริงๆนะอาจมีบางครั้งที่ซนไปบ้างแต่เบ๊นโบ๊ทเป็นเด็กดีใช่แล้ว
เดียวนะ ตอนป๊อกแก้แค้น
แอบดีๆนะ จะป๊อกไปแล้วจะป๊อกไปแล้ว
เฮ้ย
งำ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 ขนมนี่อร่อยจริงๆเลยนะเนี่ย
ก้ม ต่ำๆก้มต่ำๆเอาไว้นะโบ๊ท
<laughs> ซื้อมาตั้งนานเพื่อจะกินได้หลายวันเลยเนี่ย <laughs> งำงำงำขนมเนี่ยนะแม่บอกไม่ให้กินเพราะมันเป็นขนมกรอบๆเราก็ยังกินอยู่ไม่ฟังหรอกเราไม่ฟังเพราะมันอร่อยจริงๆนี่นา
วัดดี
ว้าย
น่าเบ๊นโบ๊ททำอะไรกันเนี่ยดูดิโถ่เอ้ยขนมป๊อกอะตกหมดเลยอะหมายความว่าไงเบ๊นโบ๊ทบอกมาเดี๋ยวนี้นะโถ่เอ้ยขนมของป๊อกด้วยยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
จะป๊อกตกใจหมดเลย
เบนขอโทษนะป๊อกคือเบน
โบ๊ทก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะป๊อกป๊อกคงตกใจมากเลยใช่ไหมล่ะ
โถ่เอ้ยก็ตกใจมากนะสิและดูสิขนมหกไปหมดเลยใครจะรับผิดชอบแล้วเนี่ยฮะ
งั้นเบนอาจจะซื้อมาใช้คืนให้ก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวโบ๊ทจะช่วยออกด้วยละกันนะเบนนะ
นายไม่ต้องมาพูดเลยเอาขนมป๊อกคืนมาเดี๋ยวนี้นะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
โหถ้าเป็นตอนเนี้ยพวกเราไม่มีให้เราเอาไว้เราสองคนจะหามาคืนให้วันหลังละกันนะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้จะเอาเดี๋ยวนี้จะเอาเดี๋ยวนี้
โอ้ยเดี๋ยวก่อนสิป๊อก
โถ่เอ้ยงอนมากเลยอ่ะเรื่องอะไรทำขนม
เอ้ยใครจะไปหามาได้ล่ะตอนเนี้ย
เอ๊ะเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเหรอจ๊ะอ้าวแนนก็คือเบนกับโบ๊ทน่ะแกล้งจนป๊อกเขาตกใจขนมที่เขาถือมาก็เลยหกหมดเลยแต่เบนโบ๊ทก็สัญญาแล้วนะว่าจะซื้อให้ก็ไม่เห็นจะต้องมีอะไรถกเถียงกันซะหน่อยนี่
ป๊อกหกหมดเลย
แต่ป๊อกอ่ะเขาไม่ยอมท่าเดียวเลยอ่ะจะทำยังไงดีล่ะแนน
โถ่เอ้ยทำไมอ่ะแล้วก่อนจะเล่นอ่ะทำไมเบ๊นโบ๊ทไม่คิดให้ดีๆซะก่อนอ่ะดูสิ
นั่นน่ะสิที่ป๊อกพูดก็ถูกนะ
เราไม่ได้ตั้งใจนี่นะ
แหม แต่เบนกับโบ๊ทก็ขอโทษป๊อกแล้วนะแล้วก็บอกแล้วด้วยว่าจะเอามาคืนนะ
ใช่
งั้นป๊อกก็ยกโทษให้เบ๊นโบ๊ทเขาเถอะนะ
ไม่มีทางหรอกไม่มีทางหรอกขนมป๊อกด้วยอ่ะ
ป๊อกนี่ยังไงกันนะ
นั่นน่ะสิทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
นี่หมายความว่ายังไงอ่ะป๊อกไม่ได้ผิดนะคราวนี้จำไว้เลยว่าทุกคนทำอะไรกับป๊อกไว้บ้างอ่ะป๊อกไม่ได้ผิดสักหน่อยอ่ะ
ฮะ คุณครูน่ะสอนว่าเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นน่ะไม่ดีนะป๊อกจริงด้วยนะ
ใช่
ไม่รู้ละไม่
ป๊อก
แล้ว
รู้ละไม่สนใจด้วยอ่ะขนมป๊อกหกหมดเลยอ่ะเรื่องอะไรอ่ะโถ่เอ้ย
ฮะ โหแย่จริงๆเลย
ไม่ยอมด้วย
โอ้เอ้ยแค่นี้ก็ไม่ยอมป๊อกนี่
จริงด้วยสิ
โกรธโกรธโกรธน้อยแกล้งเราได้นะ จำไว้เลยเบ๊นโบ๊ทเราต้องหาวิธีแก้แค้นซะหน่อยละ มองตะกร้า คิดอะไรออกละ คิดออกแล้วล่ะหาวิธีแก้คืนดีกว่า <laughs> รู้แล้ว แล้วอ่ะ
ทำไมต้องคิดแค้นอย่างนั้นนะ
อุตส่าห์ขอโทษแล้วนะ
แนนว่านะเบ๊นโบ๊ทไม่น่าจะไปพูดไม่ดีอย่างนั้นกับป๊อกเขาเลยน่ะ จริงๆแล้วเบ๊นโบ๊ทเองก็เป็นฝ่ายผิดนะ
หรอ
เบนก็พูดกับป๊อกแล้วนะ
ใช่ใช่แนนก็ได้ยินแล้วนี่นะ
เอาล่ะแนนว่าเราคิดกันดีกว่าว่าเราจะไปหาซื้อขนมนั้นให้ป๊อกได้ที่ไหน แล้วแนนว่าเบ๊นโบ๊ทก็ลองไปขอโทษป๊อกเขาดูอีกทีดีไหมล่ะเผื่อเขาจะหายโกรธแล้ว
ดีเหมือนกันเนาะ
คอยดูนะจะเป็นเจ้าโบ๊ทนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วล่ะ นี่ไงเจ้าตัวแมงมุมเนี่ยจะช่วยเราแก้แค้นเบ๊นโบ๊ทนะ <laughs> ชอบชอบชอบแล้วทีนี้เสร็จเราแน่เบ๊นโบ๊ทนะ ดึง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  <laughs> คิดแผนชั่วร้ายออกแล้ว เอ๊ะทุกทีจะอยู่แถวนี้นี่นะ หายไปไหนนะเบ๊นโบ๊ทหายไปไหนเนี่ยฮะเจอแล้วเจอแล้วแอบก่อนแอบก่อน
น่ากินทั้งนั้นเลยนะเนี่ยป๊อกคงจะหายโกรธแน่เลย
น่าจะหายโกรธนะจริงด้วยสิ
ชึบชึบ แต่ต้องเงียบไว้
ดูสิอันเนี้ยนี่ก็น่ากินนั่นก็น่ากิน
ป๊อกเห็นแล้วต้องชอบ
โบ๊ทอยากกินเลยนะเนี่ย
ยกโทษให้แน่ๆ
จ้าเอ๋เพื่อนเพื่อน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะสนุกหรือเปล่าล่ะเนี่ย เห็นไหมล่ะโอ้โหทุกคนต้องตกใจ
ป๊อกต้องการจะเอาคืนพวกเราใช่ไหม
แย่มากเลยนะป๊อก
เปล่าเปล่าเปล่าสักหน่อยไม่ได้จะเอาคืนสักหน่อยอ่ะโถ่เอ้ยแค่หลอกเล่นแล้วนะ
โอ้ยทำอย่างเงี้ยตกใจอ้าวเด็กๆเล่นอะไรกันอยู่หรือจ๊ะดูสิต้องสนุกแน่ๆเลยป๊อกถึงได้หัวเราะขนาดนี้น่ะ
เรากำลังเล่นเอาคืนกันอยู่ครับคุณครูครับ
คือว่าป๊อกเขากำลังแก้แค้นพวกเราคืนนะครับ
อะไรจ๊ะแก้แค้นอะไรกัน
คืออย่างนี้ค่ะคุณครูค่ะคือว่าป๊อกอะค่ะเขา ทำขนม
ครับ
อ้าวป๊อกเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอจ๊ะ
ครับ
ไม่ดีเลยนะจ๊ะการเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นแบบนี้นอกจากจะทำให้ไม่สบายใจแล้วถ้าพวกเรามัวแต่ทะเลาะกันไปอย่างเนี้ย ก็จะเสียความรู้สึกแล้วก็อดกินขนมดีๆเบ๊นโบ๊ทเขาอุตส่าห์นำมาให้ป๊อกนะ
ขนมพวกเนี้ยเบ๊นโบ๊ทให้ป๊อกเหรอครับเนี่ยโอ้ยอดกินเลย
เห็นไหมล่ะจ๊ะป๊อกเป็นอย่างที่ครูพูดจริงหรือเปล่าเอาล่ะไม่ต้องเสียดายไปหรอกนะป๊อกเดี๋ยวครูเนี่ยจะพาเด็กๆทุกคนไปเลี้ยงขนมเค้กกันเลยดีไหมล่ะจ๊ะ
ดีครับจริงหรือเปล่าครับคุณครูเย้ ขนมเค้กบ้านคุณครูต้องอร่อยแน่ๆเลย เย้ดีใจจังเลยขนมพวกนี้แต่ที่พอล้างเก็บไปกินได้กินได้ไหมเนี่ย <laughs> กินไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยไม่กินแล้วมันตกพื้นไปแล้วไม่เอาหรอก
หลังจบคลิปนี้แล้วน้องๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เบ๊นโบ๊ทหรือกด Subscribe เพื่อรับชมการ์ตูนสนุกๆ ได้เป็นประจำ นอกจากนั้นน้องๆ ยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage เบ๊นโบ๊ทและที่สำคัญอย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เบนพี่โบ๊ทด้วยนะครับ